ขากลับเบียร์หมดแน่
ฟรีฟรีฮะไวน์เลยฟรีหมดเลยลอง
แล้วทำไมไม่โฆษณา
เดี๋ยวขากลับจะโฆษณาให้ทั้งไวน์ขาวเลยว่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยลูก
If you find strange objects or anyone acting suspiciously, please inform the nearest crew member, station attendant, or police officer on patrol. If an emergency occurs on board the train, please push the emergency button to alert the crew.
เราเรา
เจ้าเห็นแต่เข่าเจ้ากับพี่ เป็นพันเลย
เดี๋ยวแล้วครับเชิญครับ
อ่า
ไอ้แพมเบอร์สองหนัก
อ๋อครับ
หนักน่าจะขาดกิน
น่าจะคิดเยอะเลยมันจะขาดลบสี่สามสิบ เออนี่นี่ให้พอมอบเสื้อหน้ายืนอยู่พอดีเลย
นี่ต่อยเอ็มเอ็ม ได้ได้เข้ามาได้เลย
โกจูอิจิเทคนิค โอเค
แล้วเราค่อยๆมันเยอะเลย
ไอ้ไอ้นี่หนักเยอะกว่า
เออ
อยู่ดีหนักกว่า
โกจูอิจิเทงซังโอเค
เราเข้าในครับ
มันจุดเจ็บ
チーメントアルケのユーリル・ストラカンです。明日は必ず勝ってチャンピオンになるので、皆さん応援よろしくお願いします。
นี่
ありがとうございます。
ของนักมวยโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมวยปิยาธรนะคะ ก็พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อยู่สถานีชินชุกุ จะไปเวทีมวย ตามไปดูเวทีมวยกันครับ ย่านช้อปปิ้งครับของชินชุกุ เป็นย่านช้อปปิ้งย่านท่องเที่ยวฮะ วัยรุ่นจะเดินกันเยอะ ชินชุกุโตเกียวญี่ปุ่น ที่สตาฟ เอาบรรยากาศที่ชินจูกุโตเกียวมาฝากครับ พี่น้องก็ถ่ายรูปกันคึกคัก เห็นก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าอยู่ข้างบน บรรยากาศดีครับที่นี่ญี่ปุ่น
นอนหลับขนาดนี้แล้ว
อ่าวันนี้ สาวต่างชาติก็มากันเยอะ กำลังมุ่งหน้าไปเวทีมวยชินจูกุครับ เป็นเวทีมวยดัง ที่โตเกียวพี่น้อง ทาง พวกเราก็จะไป ให้กำลังใจลูกหลานนะครับ วันนี้มาขึ้นเวทีที่โตเกียวชินจูกุ
เอ่อที่ต่อแถวอะไรคือจะขึ้นไปชกมวย
โอ้นั่นนั่นคือเวทีมวยเนาะ
เวทีมวยอยู่ข้างบน
เวทีอยู่ข้างบนแต่ว่าต่อแถว
คนต่อแถวเพื่อจะเข้าไปขึ้นข้างบน
โอเคครับคนต่อแถวอะ คนต่อแถวที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับเวทีมวยอยู่ข้างบน นี่ครับเวทีมวยอยู่ข้างบนนะครับนี่พี่น้องกองเชียร์ จองตั๋วที่จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับไปเชียร์มวย เยอะนะครับผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศที่สนามเวทีมวยชินจูกุนะครับ
เต้นแต่แสดงเลย ไม่เห็นที่ไทยเป็นแบบนี้จะชกไม่เสียค่าสมัครแล้วก็ได้ค่าตัวด้วย
นี่ออมสินเย้น่ารักออมสินมานิโคส ครับนี้ไม่นานนะครับออมสินแล้วก็ลูกแคมลูกแคมบ๊ายบายหน่อยเย้ เวทีครับวันนี้ จอมพระประชาสรรค์ เวทีใหญ่ครับ
これより判定に移ります。
อยู่ที่กองเชียร์ด้วย กองเชียร์เฮนี่แสดงว่า
判定の方お願いします。判定。いち者ドロー、に者赤、に対ゼロをもちまして赤。
採点の結果を発表いたします。ジャッジ源太郎にじゅうきゅう対にじゅうはち、赤コーナー有利。ジャッシッポンにじゅうきゅう対にじゅうはち、青コーナープリーリ、ジャッジナルンチョンにじゅうきゅう対にじゅうはち、赤コーナー有利。以上に対いち、に対いちをもちまして、勝者赤コーナー有利ルーク・クロンタン。これよりチョム・プラプラチアさんひゃくじゅうよんポンド、チャンピオンにはユーリ・ルーク・クロンタン選手が決定いたしました。これよりベルトの贈呈です。プレゼンターはスラポン様、ウタイ様でございます。